สวัสดีค่ะ นี่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำอะไรกันคะคุณพ่อ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเซอร์ไพรส์นะครับ อวยพรวันเกิดให้กับพันจ่าเอกเหมราชเกตุสำราญพี่เหมราชนะครับประธาน ชมรมคนพิการอำเภอสัตหีบนะครับ ก็เดี๋ยวไป birthday เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ตามกันแล้วกันตาม
ไม่เห็นเค้กก่อน
โอเค
โอ้ยแล้วพ่อจุดไม่ได้
ไม่ จุดแล้ว
แม่
เดี๋ยวเจ้าของจุดเองก็เนี่ย
เราบอกเข้าบ้านมาแล้วเนี่ยไปเอากีตาร์มาเนี่ย
ใช่ไม่เคยใช้ของ
พร้อม เอายัง
เอาแล้วเปิดตั้งพักนึงแล้ว
3 2 1 action
Happy
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาพี่ วันเกิด อธิษฐานก่อน
ขอให้ถูกสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่ง
เอาเลยพี่ Happy birthday to you
ครับ ที่เอาเค้กวันเกิดมาอวยพรกันวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้พึงประสงค์สิ่งใดอย่าให้คนเบี้ยวหนี้อีกนะครับโชคดีครับ
ผมขออธิษฐานครับ พรใดอันประเสริฐบุญบารมีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรขอให้พี่เหมราชมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นที่พึ่งของ คนพิการ ในสังคมทั้งในอำเภอในจังหวัดและก็ประเทศไทยต่อไปครับผม
ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you.
โอเค ครับวันนี้ก็เป็นวันมงคลฤกษ์นะครับที่ จะได้ ชมผลงานเพลงจากพี่เหมราชนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาจะร้องเพลงอะไรให้ฟัง เอาเลย ครับก็จะเล่นเพลงให้ฟังสักหน่อยสายกีตาร์ขาดซะแล้ว ไว้โอกาสหน้าครับไว้โอกาสหน้า
แม่ตายแล้ว
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน